ช่วง Motor Drive ในสัปดาห์นี้เราขอนำเสนอการทดสอบรถยนต์ที่รวมเอายนตรกรรมใหม่ล่าสุดมากมายบนลานทดสอบเฉพาะกิจในงานมอเตอร์โชว์ที่เพิ่งจบไปในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งทางทีมงาน Autospinn ได้แอบไปทดสอบและเก็บภาพมาฝากกัน เพื่อเรียกน้ำย่อยก่อนจะได้พบรถแต่ละคันกัน กับการทดสอบแบบ Full Test ในช่วง Motor Drive ครั้งต่อๆไปค่ะ ซึ่งจากค่ายรถทั้งหมดที่ส่งรถทดสอบมาให้ได้ลองสมรรถนะการบนสนามทดสอบเฉพาะกิจของงานมอเตอร์โชว์ในปีนี้กว่า สิบ ค่ายดังมากมายหลายต่อหลายรุ่น ซึ่งเราได้คัดเอาคันที่ถือว่าฮอตที่สุดและได้รับความสนใจจากกลุ่มลูกค้าที่มาทดลองขับกันเป็นจำนวนมาก มาทดสอบกันให้ได้เห็นสมรรถนะแบบคร่าวๆบนสถานีทดสอบทั้งหมด สี่ station ที่มีให้ลองทั้งอัตราเร่งแบบสั้นๆ และสัมผัสกันกับ handling ของพวงมาลัยรวมถึงช่วงล่างและเบรกด้วยค่ะ โดยรถคันที่เป็นไฮไลท์ในครั้งนี้แบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม ซึ่งที่เรียกเรตติ้งสูงสุดจะเป็นรถแบบอเนกประสงค์โดยเฉพาะ Mini เอ็ม พี วี น้องใหม่จาก สอง ค่ายอย่าง Chevrolet Spin และ Suzuki Ertiga รวมถึงรถ เอส ยู วี และ พี พี วี ที่มี Captiva เป็นพระเอก ขอเริ่มต้นแบบเบาๆกับรถครอบครัวที่ได้รับความสนใจมากที่สุดอย่าง Suzuki Ertiga และ Chevrolet Spin กันก่อนเลยนะคะ Ertiga รถยนต์ในกลุ่ม Mini เอ็ม พี วี น้องใหม่จาก Suzuki ที่แชร์แพลตฟอร์มร่วมกับ Suzuki Swift โดยการขยายฐานล้อและเพิ่มฐานของตัวถังให้สามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง เจ็ด ที่นั่ง โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่รับการถ่ายทอด ดี เอ็น เอ มาจาก Swift บนเส้นสายที่โค้งมนสลับรูปทรงเหลี่ยมของตัวถัง พร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบห้า บวกกับห้องโดยสารที่ดูเรียบง่ายสบายตา พร้อมเบาะหนังสูงๆนั่งสบายตามสไตล์รถครอบครัว และมีช่องแอร์ตอน สอง มากถึง สี่ ช่อง สามารถปรับแบ่งไปให้ผู้โดยสารตอน สาม ได้อย่างเพียงพอ พร้อมความสะดวกสบายในแบบ One Touch Walk-in เพียงครั้งเดียวเพื่อปรับเบาะเลื่อนได้อย่างสะดวกค่ะ Ertiga มาพร้อมกับเครื่องยนต์บล็อกใหม่ขนาด หนึ่งจุดสี่ ลิตร รหัส เค สิบสี่ บี ที่ต่อยอดมาจากขุมพลังรหัส เค สิบสอง บี จาก Swift และนำมาขยายความจุเพิ่ม พร้อมกับระบบวาล์วแปรผันทางฝั่ง ไอ ดี เพียงด้านเดียวหรือ วี วี ที ที่ให้กำลัง เก้าสิบห้า แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที พร้อมแรงบิดสูงสุด หนึ่ง ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ที่ สามพัน รอบ และใช้ระบบส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด เพื่อถ่ายทอดกำลังลงสู่ล้อคู่หน้าค่ะ ซึ่งจากที่ได้ลองขับในช่วงทางตรงสั้นๆ บนสนามทดสอบนั้น เออร์ติก้าดูจะตอบสนองที่คันเร่งค่อนข้างช้า เนื่องจากแรงม้าที่ต้องแบกน้ำหนักที่ค่อนข้างมาก บวกกับเกียร์ สี่ สปีดที่ต้องใช้รอบที่สูงจนต้องลากรอบให้สุดเกียร์ สอง ที่ หกพัน รอบ ก่อนจะต้องชะลอเพื่อเข้าโค้งยูเทิร์นเพื่อเข้าสู่ station slalom ที่จะต้องขับซิกแซกผ่าน pylon เพื่อลอง handling ไฟฟ้าแบบ อี พี เอส และให้น้ำหนักค่อนข้างดีที่ความเร็วกลางๆในช่วงทางตรง และเลี้ยวซิกแซกแบบไม่แรงมาก พร้อมช่วงล่างสไตล์รถจ่ายกับข้าวที่เน้นความนุ่มนวลที่ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut และด้านหลัง Torsion Beam แบบเดียวกับ Suzuki Swift ก่อนจะเข้าสู่สถานี Lane Change ที่พวงมาลัยกลับให้ความรู้สึกที่ไวไปนิด กับช่วงล่างตอนหักเลี้ยวกระทันหัน ที่แสดงอาการท้ายตัดเล็กน้อย ก่อนจะขับผ่านโค้ง High Speed พร้อมอาการหน้าดื้อและบานออกถ้าเข้าแรงเกินไป ก่อนจะปิดท้ายด้วยสถานีทดสอบเบรกซึ่ง Ertiga จัดมาให้แบบดิสและดรัมหลังแบบระบบ เอ บี เอส และ อี บี ดี ที่ให้น้ำหนักเบรกในระดับกลางๆ ก็พอเอาอยู่ในระยะทางทดสอบที่สามารถทำความเร็วได้ไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งให้ความหนึบได้อย่างมั่นใจกว่ารถ B-car หลายค่าย เบรกไม่แข็งและไม่ตื้นเกินไปด้วยค่ะ สรุปแล้ว Suzuki Ertiga นั้นถูกออกแบบมาเพื่อเอาใจคนนั่งมากกว่าคนขับ ด้วยความอเนกประสงค์และความสะดวกสบายที่สมราคาเมื่อเทียบกับคู่แข่ง ส่วนเรื่องของสมรรถนะนั้นยังอยู่ในระดับกลางเหมาะที่จะขับรถส่งคุณหนูๆได้อย่างสบายๆค่ะ ส่วนคู่แข่งของ Ertiga อย่าง Chevrolet Spin รถอเนกประสงค์น้องใหม่จากค่าย Chevy ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้ ซึ่ง Spin นั้นมาพร้อมกับรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูบึกบึนสไตล์ Chevy ที่มาพร้อมกับขุมพลัง Ecotec ความจุ หนึ่งจุดห้า ลิตร ที่ให้แรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ด แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที พร้อมแรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นิวตันเมตร ที่ สามพันแปดร้อย รอบต่อนาที พร้อมระบบส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อมสวิตช์เปลี่ยนเกียร์แบบเกียร์ธรรมดา และมีให้เลือกเพียงรุ่นท็อป แอล ที แซด เพียงรุ่นเดียวที่ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน บาทค่ะ ซึ่งจุดเด่นของ Spin นอกจากดีไซน์ภายนอกที่ดูล่ำสันพร้อมลุยมากกว่ารถมินิ เอ็ม พี วี คู่แข่งแล้ว ในส่วนของขุมพลังยังถือว่าจัดจ้านและให้การตอบสนองที่ดีเกินตัว พร้อมด้วยไฮไลท์เด็ดที่ถือว่าแตกต่างจาก Ertiga อย่างชัดเจน นั่นก็คือระบบกันสะเทือนที่ให้feeling ในการขับขี่เหนือกว่ารถครอบครัวจ่ายกับข้าวทั่วไป โดยช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระ MacPherson Strut และด้านหลังแบบคานบิด ถึงแม้ว่าสปินจะตอบโจทย์ในเรื่องความสะดวกสบายด้วยออปชันและอุปกรณ์ต่างๆ ได้ไม่โดดเด่นเท่าคู่แข่งก็ตาม แต่ถ้าพูดถึงในแง่ของสมรรถนะแล้วสปินคือพระเอกในกลุ่ม Mini เอ็ม พี วี ในตอนนี้ได้ไม่ยากด้วยภาพ สำหรับเจ้า Hyundai Veloster นั้นถือเป็นรถสปอร์ตที่ฮอตที่สุดในลานทดสอบครั้งนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งนอกจากดีไซน์ภายนอกที่เข้าตากรรมการแล้ว มันยังร้อนแรงด้วยขุมพลังที่มีให้เลือกทั้งในรุ่นธรรมดาและรุ่นที่พ่วงเทอร์โบมา เพื่อช่วยเพิ่มความแรง ซึ่งทำให้เราเลือกเอารุ่นเทอร์โบมาทดสอบกันในวันนี้ค่ะ Veloster มาพร้อมกับภาพลักษณ์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถซูเปอร์ไบค์ที่มีความดุดันและแนวคิด Fluidic Sculpture Design ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Hyundai รวมถึงการออกแบบประตูที่สุดแปลกแหวกแนว ในสไตล์ใหม่แบบ สองบวกหนึ่ง ประตู ด้วยประตูบานหลังที่เปิดได้เพียงฝั่งซ้ายเท่านั้น สำหรับความต่างของตัว เอ็น เอ และ Turbo ก็จะมีตั้งแต่กันชนหน้า ชายสเกิร์ตด้านหน้าและด้านข้าง ซันรูฟที่มีให้ในตัว Turbo รวมถึงล้อแม็ก สิบแปด นิ้วลาย ห้า ก้านโครเมียม ซึ่งอยู่ในรุ่นเทอร์โบส่วนรุ่น เอ็น เอ จะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ส่วนไฟหน้าสำหรับตัวเทอร์โบนั้นจะเป็นโคมโปรเจคเตอร์พร้อมไฟวงแหวนที่ตกแต่งด้วยไฟ แอล อี ดี ด้านล่าง แต่ เอ็น เอ เป็นหลอดธรรมดาซึ่งดูเหมือนจะปิดท้ายความดุดันในรุ่นเทอร์โบ ชุด diffuser และปลายท่อคู่ออกตรงกลาง rear bumper ทรงกลมที่แตกต่างจากตัว เอ็น เอ ซึ่งเป็นทรงเหลี่ยมค่ะ และภายในที่เห็นเด่นชัดนั่นก็คือวัสดุเบาะที่เป็นผ้าในตัว เอ็น เอ และหนังสีดำในตัวเทอร์โบ แต่ก็ยังคงมีปักคำว่า Veloster ไว้ที่เบาะของทั้งสองรุ่น ในส่วนตัวเทอร์โบปุ่มบนพวงมาลัยที่ใช้ควบคุมมีให้ครบ แต่ เอ็น เอ จะตัด Cruise Control และ Paddle Shift และ Bluetooth ออก พร้อมพื้นที่สำหรับผู้โดยสารตอนหลังที่สบายเกินกว่ารถสปอร์ตทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด Veloster ตัวแรงรุ่นเทอร์โบมาพร้อมกับขุมพลัง หนึ่งจุดหก ลิตร ดี โอ เอช ซี สี่ สูบ สิบหก วาล์ว พร้อมวาล์วแปรผัน ดี ซี วี วี ที พร้อมหัวฉีดแบบ จี ดี ไอ ที่ฉีดตรงเข้าสู่ห้องเผาไหม้ และพ่วงเทอร์โบแบบ Twin Scroll ที่ช่วยปั่นแรงม้าได้ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ตัวที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที กับแรงบิดสูงสุด สองร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที ส่วนในรุ่น เอ็น เอ นั้นจะเป็นเครื่องยนต์ความจุเท่ากัน ซึ่งต่างกันที่เทคโนโลยีของระบบหัวฉีดที่ยังเป็นแบบ Multi Point และไม่มีการพ่วงระบบอัดก๊าซมาให้ ทำให้มีพละกำลังด้อยกว่าที่ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าที่ หกพันสามร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นิวตันเมตร ที่ สี่พันแปดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที พร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด สำหรับ feeling ในการขับขี่ระยะสั้นนั้นทันทีที่เข้าเกียร์และกระแทกคันเร่งออกไป รู้สึกทันทีค่ะว่าคันเร่งติดเท้าดี มีแรงดึงให้สัมผัสได้แบบขับเอามัน การเปลี่ยนเกียร์ตัดขึ้นที่ Red Line ราว หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที และได้ลองโยนพวงมาลัยเข้าหลบ pylon แบบ slalom พบว่ารถมีอาการโยนตัวออกด้านข้างมากกว่าที่คิด เช่นเดียวกับจังหวะที่หักพวงมาลัยกระทันหันในด่าน lane change จนรู้สึกได้ว่าระบบ อี พี เอส และ วี เอส เอ็ม เหมือนจะช่วยพยายามดึงรถกลับเข้ามาในแนวตรง เพื่อรักษาเสถียรภาพของตัวรถให้กลับมาดีที่สุดค่ะ สรุปแล้ว Veloster ถือเป็นรถที่โดดเด่นที่สุดโดยเฉพาะหน้าตาที่ทำให้มันเข้าไปเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ผู้ขับต้องตัดสินใจ ระหว่างความแรงและ handling เทพๆกับความเท่ที่ขับได้สนุกเร้าใจไม่แพ้กันมากนัก แต่รับรองค่ะ ขับไปไหนใครๆก็มองสำหรับ Hyundai Veloster คันนี้ สำหรับคันสุดท้ายที่เราได้ทำการทดสอบนั่นก็คือเจ้า Mercedes-Benz เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี Sport ใหม่ ที่มาพร้อมกับรูปลักษณ์ภายนอก ซึ่งปรับโฉมให้สปอร์ตเร้าใจมากกว่าโมเดลก่อนๆ ได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะในรุ่น เอ สองห้าศูนย์ ที่มาพร้อมหน้าตาที่ดุดันด้วยชุดแต่งคู่บุญอย่าง เอ เอ็ม จี ทั้งชุด part และล้อแม็กเท่ๆ ลาย ห้า ก้านขนาด สิบแปด นิ้ว กับขุมพลังที่จัดจ้านจนเราอดใจไม่ไหวที่จะนำมาให้ชมกันวันนี้ค่ะ เอ สองห้าศูนย์ มาพร้อมกับขุมพลังแบบ สี่ สูบเรียง ความจุ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซีซี พร้อมระบบอัดอากาศแบบเทอร์โบชาร์จ ที่ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที พร้อมแรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ตั้งแต่รอบต่ำที่ หนึ่งพันสองร้อย ถึง สี่พัน รอบต่อนาที ส่วนระบบส่งกำลังเป็นแบบเกียร์ อัตโนมัติ เจ็ด Speed Dual Clutch เจ็ด จี ดี ซี ที ซึ่งเคลมอัตราเร่งจากโรงงาน ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไว้ที่ หกจุดหก วินาที พร้อม top speed ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งมันก็สามารถตอบสนองได้ดีตั้งแต่ออกตัว มีช่วงหน่วงเวลาเล็กน้อยค่ะ ก่อนจะกระโจนไปข้างหน้าในระยะสั้นในการทดสอบอัตราเร่งช่วงทางตรง ที่ทำได้แค่ประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น พร้อม handling ที่เบาขับง่ายตามนิสัยพวงมาลัยไฟฟ้า และค่อนข้างไวในจังหวะหักเลี้ยว และคืนพวงมาลัยในช่วงโค้งและ station slalom แต่จะหนักขึ้นเมื่อใช้ความเร็วช่วงทางตรง ซึ่งค่อนข้างสัมพันธ์กับความเร็วดี ส่วนช่วงล่างนั้นด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Multi-Link ซึ่งเท่าที่ได้ลองขับบนพื้น track ที่ไม่ค่อยเรียบและมีรอยต่อของพื้นถนนนั้น จะรู้สึกได้ถึงความยึดเกาะถนนที่ค่อนข้างมั่นใจได้ จากที่ได้ลองซัดเต็มๆเข้าในสถานี Lane Change แล้วหักพวงมาลัยทันทีที่ความเร็วประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีอาการโยนตัวเล็กน้อย แต่เมื่อหักสวนกลับมา มันกลับตอบสนองเกมได้ดีจนไม่รู้สึกถึงอาการโคลง ส่วนระบบเบรกนั้นจัดมาให้แบบดิสสี่ล้อ ซึ่งดูจะเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไป และสามารถหยุดม้าที่มีอยู่ทั้งหมดอยู่แน่นิ่งเท้าได้ ด้วยน้ำหนักเบรกที่ค่อนข้างหนักแน่นสไตล์ Mercedes สรุปแล้ว Mercedes-Benz เอ สองห้าศูนย์ Sport คันนี้เป็นรถที่เหมาะกับวัยรุ่นที่เน้นความดูดีมีระดับขับสบายๆชิลๆก็ได้ หรือถ้าอยากซิ่งก็ไม่มีปัญหา สำหรับเจ้า Sport Compact น้องใหม่คันนี้สามารถตอบโจทย์ได้อย่างลงตัวกับราคาค่าตัวแค่ สองจุดสี่เก้า ล้านบาท และกับสมรรถนะและความหล่อเท่ในระดับถือว่าไม่แพงเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถยนต์รุ่นใหม่ที่เราได้นำมาทดสอบให้ได้เห็นสมรรถนะและลีลากันก่อนใคร ในสนามทดสอบเฉพาะกิจแห่งนี้ ซึ่งถ้ามีโอกาสเราจะนำแต่ละคันมาทดสอบแบบเต็มๆ ให้ดูกันอีกครั้งแน่นอนค่ะ และรับรองว่าสนุกแน่ๆ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ